สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้วันที่ 29 นะครับ เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่594 ครับ ส่งสายๆนะครับ หลังจากปู่สันภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับสายๆจักหน่อย เดินทางมานะครับเพียมาติดตามสุดสรุปโค้งสุดท้ายฝากตอน FC ครับว่าปู่สิสรุปให้เป็นตัวใดนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ครับผู้เป็นการเสียเวลาครับมาขานนมัสการปู่พร้อมๆกันพร้อมกับตัวเลขแนวทางสุดสรุปพร้อมๆกันเลยครับ การนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับปู่
โชคเสียปีใหม่
ครับปู่ปู่ก็สิมีกิจนิมนต์ต่อนะครับ FC งานขาวดำเนาะปู่ครับ
สรุปบนล่างได้บ่
ครับสรุปรวมรถปู่เพราะว่า29แล้ว
29แล้วเนาะ
ครับเดี๋ยว FC เฮาสิไปหยิบจับฉลากกินแบ่งบ่ทันสรุปรวมเลยปู่
กันมันยังคงอยู่ตัวเก่านั่นแหละมันบ่เขียนดอกเพราะว่าเลขเฮาเฮ็ดก็อยู่ยังอยู่ตัวเก่า
เพียงแต่สิน้อยตัวลงมันบ่ปู่
สิจับให้นอนตัวเลือกสิจับซ้ำเก่าน่ะแต่ว่าก็สิเน้นให้นั่นนะ
ครับปู่มีตัวเน้นคือเขา
ตัวเน้นบนมันก็ยังอยู่หกคือเก่าล่ะ
ครับ
ปัจจุบันอะไรก็ตาม
ครับ
บนวิ่งหก
ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมเนาะปู่
หกตัวเด่น
ที่6
แล้วก็สิกันหาไว้ให้อยู่ดอกตัวหนึง
ครับ
ข้าวผู้ก็จะจับเลขหา
ครับให้ FC จับเอาวิ่ง6กับ5
หกกับห้า
เด่น6คือเก่าเนาะปู่
หกเม็ดเดียว
6เม็ดเดียว
ผู้ใดสิมานสิปีใหม่อยู่บ่หวาจับคู่62 63 65 67 9กันไว้ให้5 3 6 1กัดสองคู่
ครับปู่
63 69 65
กัน35กับ61มันบ่ปู
สร้างมาก็61
ครับสำหรับบน
ตัวมันอ่อนนะ
ครับ
มีสามคู่
ระเบิดบนละปู
เมื่อตัวล่างกับว่าไหล
โอ้ครับ เขาไม้บรรทัดอ่ะปู ขีดเนี่ยขีดคันให้นะครับ
เป็นยังวะ
ยัน FC ห้องสับสน ให้ปูขีดคันให้เดี๋ยวครับแป๊บเดียว ปูเขียนแป๊บเดียวมื้อนี้ใส่เวลาบ่โดนเนาะปู
โอ้
เพราะว่าปูติดคิดนิมนต์นะครับ FC
เด็กมันอยู่ตัวเก่าไหมเนาะที่แรก
ครับ
เขาก็วนอยู่ตัวที่เก่านี่แหละ
ครับ มื้อเช้านี้ปูก็ไปงานถวายอาคารโรงเรียนหลังใหม่นะครับ เพิ่งกลับมานะครับ เป็นงานประปาโรงเรียนนะครับ มื้อวานกับมื้อคืนนี้แอดวิไลก็ไปประจำการอยู่หั่น
8 กับ 9
ล่างวิ่ง8กับ9
เอาหัวขึ้นไว้บนนะ
ครับปูแม่นครับ เด่นไปที่8วิ่งล่างนะครับ FC
8เม็ดเดียว
เดี๋ยวให้ปูเขียนให้เดี๋ยวสิให้ FC คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอแล้วให้ปูอธิบายแนวทางให้ฟังแป๊บเดียวนะครับ คลิปสรุปโค้งสุดท้ายปู่594FC ก็รอคอยกันหลายนะครับ ปี664ใกล้สิเบิดแล้วเนาะปู
ใช่แล้ว
มันอยู่ดอกเนาะปู
งาน
นะครับ
81 83 87
81 83 87
89
89
97
97
ต้องกัน68ไว้ตัวนึง
ครับปู กัน68สุดสรุปนะครับ FC ครับ
อย่างมันมาบนล่าง
ครับ สำหรับ68นี่มันปู
เล่นบนเล่นล่างนะกันความเด่นทั้ง
68 นี่ เฉพาะ68มันบ่ปู
เฉพาะ68
เฉพาะ68ครับ FC เป็นบนล่างไว้ในเด้อ
เพราะมันนั่น
ปูว่า
เลขมันนั่นมาเด่นมานํกันนะ
ครับปู
อาจารย์มันมา68มาเป็นบนนะสิมันสิ เสียใจนะ
ครับ
เลยมากันบนล่าง
เด่นไปที่87 81บ่ปูล่าง
81
กับ38
83แต่กี้มันตัวดับละ 3ตัว3มาแห้งได้เอาตัวนี้ไว้
โอ้ 83 ครับปู
แล้วพอ3 8ไว้ที่จริงว่าจะให้82ตัวเด่น
ครับ
ก็เลยเอา ตัวนี้ลงมาใส่
แล้วบ่ปูนี่
ว่าเบิ่งอันไว้ครับ82ไว้นำมันสิ ขาดไป
ตัวตอนก็ได้ปู
นี่เลย บ่อันหนึ่ง
ครับอ้าว
นี่เท่านี้ล่ะ1 2 6คู่
หกคู่แล้วก็ปูเด่นสามคู่นะครับ FC
สามคู่
เดี๋ยวปูแล้วเดี๋ยวสิ
อีเท่านี้ล่ะ
ให้ FC แคปหน้าจอ
ยังอยู่ตัวเก่าคือเก่าแล้วบ่ไปตัวใดดอกเพราะว่าเลขเราเฮ็ดมันยังอยู่คงเดิม
ครับอ๋อ
แต่แค่ที่มีแต่สับตัวไว้ซื่อหน่อยหนึง
ครับเดี๋ยวสิให้
เท่านี้ล่ะ
FC แคปหน้าจอไปนำปูแล้วก็ให้ปูอธิบายไปนำนะครับ
บ่ม่วนดอกเนาะซ้ำนี่บ่ออกอยู่ดอก
ครับ บ่มุนหรอกครับปูเห็นอยู่เพราะว่าแยกบนแยกล่าง
บ่ เขียน
เป็นคลิปสรุป
ม่วนก็ยากเพราะมันถูก
บนนี้มันยังได้หกก็ยังมาแห้งคือเก่าอยู่บ่ปูสำหรับหก
ตามสูตรมันได้มันมาอยู่6แล้วมันบ่ลดบ่หย่อน
ครับคืออยู่แล้ว ครับวิ่งบน6กับ5ปูเด่น6 6เม็ดเดียวนั่นล่ะ
สี่มันอ่อนโพดมันอยู่ตัวรองที่3ก็เลยบอกขึ้นมาใส่คันสี่มันจับซ้ำจับบ่เบิดน่ะมันสิบ่มีตัวเด่นมันเด่นอยู่6อะนะ
ครับปู
4 5 6มันเด่นบาดนี้มันสิมาร่องอยู่2คู่นี่นะ
ครับเอาแคปหน้าจอ
ถ้า4มาเป็น6 4เท่านั้น
โอ้ถ้าซีมาอันบ่ปู
4มากับ5 4กับ6 4มี2คู่แต่ว่า คิดว่า4นี่ คือขาดไปแล้วนะ
มันอ่อนกำลังแม่นบ่ปู
อ่อนกำลังแล้ว
อ๋อ
มันบ่กล้าแล่นมาแล้วปีใหม่มัน
ครับ ครับ มี62 63 65 67 69ปูเด่นเด้อ FC ครับ63 65กับ69ครับตัววงกลมนะครับ FC อย่าว่าหลายตัวนะครับเพราะว่าปูมีวงกลมให้อยู่
บ่หลายดอก
63 65 69ตัวกันก็คือ53กับ61 สำหรับชุดบน
คัน เลขซ้ำนี่หลายจักไปเล่นหยังแล้วบ่มีหม้องเล่นแล้ว
แม่น ครับปู
เลขตั้ง100ตัว
ล่างวิ่ง8กับ9คือเก่าเนาะปู
มี8กับ 9
เด่นไปที่8 81 83 87 89 97ตัวกันก็คือ68นะครับแล้วก็ ปูว่า68นี่ให้เป็นบนล่างเด้อสำหรับตัวกัน
ก็เขียนไว้บ่กันบนล่างเพราะว่ามัน
แม่นะครับเป็นบนล่างนี่ครับนี่ปูเขียนไว้บอลอสำหรับ68เฉพาะ68นะครับ
อาจสิมา
อาจไปบนได้เนาะปู
เพราะว่าตัดออกจากกันสูตรมันแปดอยู่ล่างมันแห้งเนี่ยมันมานำกันนะเลข6 8เพราะว่ามันเด่นเลขกันวิ่งที่มัน6 8 9น่ะนะ
ครับปู
มันยังจับ8 9ได้อยู่นะมัน6 8บ่ได้จับไว้นะ ทางมานำกัน
ครับ ตัวเด่น FC ครับมี81 83 87 81 83 87ตัวเด่น
แต่ตามที่จริงสูตรนั้นสู้เขาน่ะมันดับ3อยู่แต่ว่าสูตรมันมาแห้งก็เลยกันไว้แต่กี้ตัดออกก็ได้83
โอ้ครับปู
เอาลงไว้ซื่อ
อ้าว
ย่านเลขตัด มาเลขตัดนะย่านมาเลขขาด
ดับชนเด่น
ก็เลยเอาไว้
ครับปู เอาครับเป็นคลิปสรุปเด้อครับโค้งสุดท้ายนะครับของปู
หมานอยู่ดอกนะ
594มันอยู่หรอกเนาะปู
หมานเพราะว่าเลขมันมางามอยู่ไหม
ครับ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกัน
ความฝันก็ส่งมันหมานอยู่ดอกแต่ได้ใส่ปีใหม่อยู่
ฟันดีพ่อหมอปู
สำหรับกูก็ฝันดีล่ะง่าย
ปูว่าฟันดีพ่อนะครับ สิมาถามให้ปูแก้ความฝันปู594บ่ค่อยอยากแก้ความฝันเด้อครับ
ได้อยู่ดอก
FC
พูดไปสิเว้าไว้เลย
เพราะว่าปูฝันดีโลด สุดท้ายนี้นะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณปู่เด้อครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ที่ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน แล้วก็ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็แอดวิไลกระทวนตัวเลขไปแล้วนะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณปู่ที่แบ่งปันแนวทาง ให้เอฟซีทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน สาธุครับปู่
กาแฟ